สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตาม เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านครับ วันนี้เดชารถฮ้างพามาดูนะครับ แม่ เจ้าโนวา RS คันนี้จะเป็น RS โช้คคู่นะครับ 5 เกียร์นะครับ แม่ รุ่นนี้หาดูได้ยากครับ มันเป็น รถ ตัว limited ตัว 5 เกียร์ 5 speed ตัว สีเทาเป็นรุ่นพิเศษครับคันนี้ นะครับ ไม่ค่อยจะมีนะครับ หายากนะครับ สภาพทุกวันนี้ก็ นะครับ หายากเต็มทนแล้วครับ รถสภาพนี้นะครับ เดิมๆนะครับ ชุดสีเป็นชุดสีแท้ทั้งคันครับ ย้ำชุดสีแท้ทั้งคัน สีเทาสีเดิมไม่เคยทำสีครับ รถคันนี้ สวยงามมากนะครับ เอกลักษณ์ เดิมๆทุกอย่างครับ ปั๊มแดง นะครับ ปั๊มแดงเดิมๆอันนี้เดชารถฮ้างยังไม่ล้างนะครับ คือมาแบบไหนอยู่แบบนั้นครับ จานดิสนะครับหนาๆไปเลยครับ หนาๆไปเลยนะครับ มาดูชุดสีครับ ปากฉลามนะครับ ยังไม่แตกหักหูยึดสวยนะครับ สวยมากครับคันนี้ครับ ชุดสีมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆก็ตามอายุการใช้งานนะครับ รถ 20 กว่าปีครับ ไม่ธรรมดาครับสภาพนี้นะครับ หัวน็อตแต่ละหัวนะครับ เดิมครับ แหวนรองหัวน็อตนะครับ นี่ครับ เดิมครับสติกเกอร์ยังอยู่ครับ คือคันนี้ยังไม่ได้ล้างอะไรทั้งสิ้นครับ พี่น้อง มาแบบไหนจอดแบบนั้นครับ มาดู นะครับ หัวน็อตนะครับ ชุดสีไม่เคยแกะนะครับ ชุดสีไม่เคยแกะนะครับ หัวน็อตนะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวครับคันนี้ ถังนะครับ ถังเดิมๆสีเดิมนะครับ สีเดิม แม่สวยงามจริงๆครับพี่น้อง ซ้ายขวาสวยครับ ชุดสีนะครับ แม่ โอ้โห ไม้นี่ไม่มีแตกไม่มี คอนนะครับ แน่นหนานะครับผม เบรกหน้าเบรกหลัง คลัตช์มือนะครับ ใช้ได้หมดครับ เดิมๆเลยครับ รู้สึกว่าตัวเดิมจะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ครับ นี่นะครับ ของแท้ครับเดิมๆของแท้ครับ สติกเกอร์เครื่องก็ยังอยู่ครับพี่น้องแม่ นี่นะครับ เอกลักษณ์ของรถเดิมนะครับ ยังอยู่ครบครับนี่ นะครับ แม่สวยจริงๆครับพี่น้อง กันตรงกันตกของเดิมหมดนะครับ รุ่นพิเศษครับคันนี้นะครับ ขายเหมือนเดิมครับ สนใจติดต่อเข้ามาครับ 0988297767 นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ รถเอกลักษณ์เดิมนะครับ หาดูได้ยากครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ